คนฉลาดทำการตลาดแบบนี้ครับ นี่คือการทำการตลาด 3 แบบที่คนฉลาดเขาทำกันครับ ข้อที่ 1 คือคนฉลาดทำการตลาดโดยใช้ของฟรีครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ของฟรีมีเยอะมากโซเชียลมีเดียทั้งหมดใช้ฟรีครับ แต่ในขณะที่มีของฟรีบางคนก็ยังดื้อไปใช้ของเสียตังค์ก็มีนะครับ คือพยายามให้ของเสียทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยของฟรีเนี่ยสายตาคนเรามันอยู่ที่ตัวของฟรีเนี่ยเยอะมหาศาล สายตาคนเรามันอยู่ที่ตัวโซเชียลมีเดียฟรีเนี่ยเยอะมหาศาล แต่ของฟรีมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือมันฟรีสำหรับคุณ ข้อเสียคือมันฟรีสำหรับคู่แข่งเหมือนกันนะดังนั้นคุณต้องใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ คือต้องรู้ว่าต้องใช้มันยังไงถึงจะดี บางคนเนี่ยมีของฟรีก็จริง แต่ใช้ mindset แบบของเสียตังค์มา คือผมเจอหลายคนที่บริษัทใหญ่ๆนะมีโซเชียลมีเดียแต่เอาวิธีคิดแบบการตลาดแบบเก่า เอามาใช้กับโซเชียลมีเดียใช้ไม่ได้โซเชียลมีเดียมันต้องเป็นความเป็นบุคคลมากขึ้น แต่คุณใช้การตลาดแบบเก่าๆ แล้วคิดว่าทุกคนจะมาดูในสมัย 3 5 7 9 11 ไม่มีแล้วครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญ และข้อที่2ฮะคนฉลาดเขาทำมันคือการตลาดแบบใช้ตัวเองใช้ตัวตนหรือการสร้างตัวตนครับคือถามว่าการตลาดแบบอื่นที่ไม่สร้างตัวตนมีไหมมีหลายคนก็เถียงผมว่าหลายๆแบรนด์ในประเทศไทยคุณก็ไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของถูกต้อง คุณจะไม่เอาหน้าตัวคุณออกมาก็ได้ แต่การเอาหน้าตัวคุณมามันทำให้โตเร็วกว่า มันเป็นแต้มต่อจำไว้นะฮะว่าตะวันตกคนเชื่อป้ายตะวันออกคนเชื่อคนตะวันตกคือประเทศฝั่งตะวันตกเขาไม่ดูหรอกเขาดูแค่ว่าป้ายคือยี่ห้ออะไรเขาดูแค่ว่ามีสถาบันไหนรับรองอ่านฉลากนั่นคือตะวันตก แต่ประเทศตะวันออกอย่างเราเนี่ยเรารู้ว่าป้ายมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือฮะเราต้องเชื่อคน ถ้าคนนี้ขายแปลว่าดี ถ้าคนนี้บอกเขาดีดาราคนนี้บอกแปลว่าดีดังนั้นอะไรที่มันเป็นคนเชื่อคนได้คนจะชอบ การที่คนรู้จักคุณเชื่อมั่นในคุณของคุณจะขายง่าย และนี่คือสิ่งที่ทำให้แบรนด์เล็กชนะแบรนด์ใหญ่ คุณรู้ผมคุยกับแบรนด์ใหญ่มาเยอะมาก สิ่งที่เขายอมไม่ได้คือการมีตัวตนของคนในบริษัท การมีตัวตนของพนักงาน การที่พนักงานมาสร้างตัวตน พนักงานขายสร้างตัวตนเขายอมไม่ได้ เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะไปผิด CI CI คือ identity ของบริษัทหรือ branding ของบริษัทเขากลัวว่ามันจะไปผิดตรงนั้นดังนั้น ทุกอย่างก็จะคุมไปทั้งหมด แล้วฝ่ายหัวฝ่าย marketing จะเป็นคนทำอย่างเดียว ซึ่งอันนี้คือการตลาดแบบโคตรของโคตรของโคตรโบราณครับทำอย่างนั้นไม่ work ครับและการตลาดแบบที่ 3 ที่ทำให้โตไวคือการตลาดแบบขี่กระแสครับอะไรที่เป็นการตลาดแบบขี่กระแส กระแสไหนกำลังจะมา KOL กำลังจะมาทำ KOL Fandom Marketing กำลังจะมาทำ Fandom Marketing หรือการตลาดผมจำได้เลยว่าปี 2019 ผมไปเรียนที่อาลีบาบาอาลีบาบาบอกว่า TikTok จะมา TikTok คืออะไรผมยังไม่รู้จักเลยหันไปถามน้องคนข้างๆ TikTok คืออะไรอ๋อแอปเต้นกับพี่โหลดให้พี่แบงค์หน่อยโหลดให้มาผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ตอนนั้นคนไทยยังไม่รู้จัก TikTok เพิ่งจะมารู้จักหลังๆเลยแล้วก็บูมมหาศาลเลย ดังนั้นเนี่ยการที่เราอยู่ก่อนกระแสหรือขี่กระแสก่อนนั่นแหละฮะจะทำให้คุณไปไวและไปเร็วกว่าคนอื่นครับดังนั้นเทคนิคที่ผมจะบอกคุณก็คือว่าทำอะไรต้องไวทำอะไรต้องเร็วทำอะไรต้องก่อนคนอื่น และใช้ของฟรีให้เกิดประโยชน์ครับนี่คือ 3 การตลาดที่คนฉลาดมักทำกันครับ